รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
ผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่ในแบบของตัวเองครับ วันนี้เราจะมาค้นหาไอคอนตัวแม่คนแรกของประเทศไทย ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้สาวทุกวัยไม่หยุดแซ่บกับรายการ Sexy Mama ครับ
Sexy. Glamorous. Confident.
Sexy Mama รายการเรียลิตี้แรกของประเทศไทย ที่เปิดโอกาสให้สาววัย 30 บวกออกมาพิสูจน์ตัวเอง และประกาศให้โลกรู้ว่าพวกเธอคือ ไอคอนตัวแม่ Sexy Mama คนแรกของประเทศไทยจะได้ถ้วยรางวัล Sexy Mama พร้อมทั้งได้รับผลิตภัณฑ์ และมีโอกาสได้ร่วมงานกับเสี่ยวมี่แบรนด์สมาร์ทโฟนและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำระดับโลก อีกทั้งยังได้ร่วมงานกับ Kantana Group จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกันตนา รวมของรางวัลมูลค่า 500,000 บาท Fortuner GR Sport
สวัสดีครับมาดามทั้ง 3 ครับ ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่รายการ Sexy Mama นะครับ ผมขอแนะนำให้ได้รู้จักกับมาดามผู้ทรงคุณวุฒิของพวกเราทั้ง 3 ท่าน
มาดามแคทสาวทรงเสน่ห์ในทุกโมเมนต์ ไอคอนความเซ็กซี่
ความเซ็กซี่นี่นะคะ มันเหมือนความรักอะค่ะ คือมันไม่สามารถที่จะอธิบายด้วยคำพูดได้ มันจะเป็นเสน่ห์ที่มาจากข้างใน
มาดามฮาน่าสาวเพียบพร้อมในทุกด้าน ไอคอนความสง่างาม
นอกจากความสวยงาม ทัศนคติ ความคิด จิตใจที่อยู่ข้างใน มันต้องทำให้คุณสวยขึ้น สง่าขึ้น เพราะฉะนั้นท่านอยากให้มาม่าทุกคน ปลุกความทรงพลังเหล่านั้นออกมาโชว์ให้พวกเราเห็น
มาดามแพนเค้กสาวมั่นทุกสถานการณ์ ไอคอนความสมบูรณ์แบบ
แพนก็อยากจะทำให้ทุกคนได้บัญญัติคำว่าสมบูรณ์แบบเนี่ยในแบบที่เป็นตัวตนของทุกคนจริง ๆ ไม่มีใคร perfect ไปซะหมด แต่ความสมบูรณ์แบบอยู่ที่ตัวเราที่เราจะดึงมันออกมา
และแน่นอนนะครับตลอดรายการมาม่าจะได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองโดยมาดามทั้ง3ท่านนะครับผมจะคอยให้คำปรึกษาและตัดสินว่าใครนะครับจะได้พิสูจน์ตัวเองในสัปดาห์ต่อไป
ก็ตอนนี้ก็รอดูเลยค่ะว่าคนไหนจะแซบจะไม่แซบจะเลิศจะไม่เลิศนะคะ
ใครจริงไม่จริง
เราอยากเห็นพลังของผู้หญิงทุกคนที่ออกมาเราเชื่อว่าทุกคนมีความโดดเด่นในตัวที่แตกต่างกันค่ะ
ครับผมแค่ผมเห็นมาดามเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับว่ารายการเซ็กซี่มาม่ามันจะต้องร้อนเป็นไฟแน่นอนนะฮะ เอาละครับผมจะให้เวลามาม่าคนละ1 นาทีนะครับในการแนะนำตัวเพื่อสร้างความประทับใจให้กับมาดามทั้ง3ได้รู้จัก หลังจากนั้นมาดามทั้ง3สามารถพูดคุยกับมาม่าได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปทำความรู้จักกับมาม่าคนแรกกันเลยครับ มาม่าหยกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาม่าหยกมีเวลาแนะนำตัวเอง1 นาทีนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญแนะนำตัวครับ
ได้เลยสวัสดีนะคะวันนี้ดีใจมากที่ได้มาอยู่ในรายการนี้ค่ะ แนะนำตัวก่อนชื่อหยกนะคะอายุ 42 ปีค่ะตอนนี้นะคะหยกมีลูกๆ3คนค่ะแล้วหยกก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะตัวหยกเองนะคะหยกมีลูกคนโตตอนหยกอายุ 17 ค่ะ
17
เพราะฉะนั้นหยกก็เรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยบวกกับการทำงานไปด้วยเรารู้สึกว่าเรามีครบอะสวยเก่งดูแลลูกอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ดึงดูดให้คนรู้สึกว่าชอบเรา
เป็นยังไงบ้างครับมาดามทั้ง3สำหรับมาม่าคนแรกของเรา
ก็ค่อนข้างสู้ชีวิตเหมือนกันเนาะตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่
เรารู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหนขนาดเรามีคุณพ่อคอยช่วยนะแต่เขาไม่มีคุณพ่อคอยช่วยฮาน่าว่ามันเป็นเรื่องที่มันต้องข้ามผ่านไม่ว่าจะเป็นคำคอรหานินทาข้ามผ่านความเหนื่อยที่ต้องอยู่กับลูกคนเดียวแล้วต้องทำงานด้วย
มาถึงมาม่าคนที่2ครับ มาม่าเจ้าหญิงครับ
เจ้าหญิงมีมงเจ้าหญิงมีลูกเพราะฉะนั้นจะมาเป็นเซ็กซี่มาม่าเหมือนกันไม่ได้ วันนี้นะคะตำแหน่งอาจจะอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ได้ตลอดไปแล้วถามว่าวันนี้มาที่เซ็กซี่มาม่าเจ้าหญิงจะมาเอาอะไรก็ต้องมาเอาทั้งตำแหน่งและตำนานค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงวรวรรณ ลักษณ์ท้วม Mrs. Thailand Queen of Galaxy ปี 2021 และ First Runner Up Mrs. Queen of Galaxy International ค่ะ ปัจจุบันอายุ 35 ปีค่ะ ก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ ตอนนี้มีลูกสาว 2 คนนะคะ คนเล็กอายุ 2 ขวบ 7 เดือน แล้วก็คนโตอายุ 15 ค่ะ ดิฉันเป็นคุณแม่นะคะ ที่ชนะสาวๆ มาแล้วในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็รูปร่างด้วยค่ะ แว็บแรกที่เห็นชื่อรายการ Sexy Mama นะคะ รู้สึกเลยว่านี่แหละเรา
คิดยังไงถึงไปประกวดล่ะคะ
จริงๆ แค่รู้สึกว่าอยากลอง เจ้าหญิงเป็นคนที่ถ้ามีโอกาสอะไรใหม่ ๆ เข้ามาค่ะ ที่ไม่เคยลองเจ้าหญิงจะไม่ปฏิเสธ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไม่ลองหรือจะไม่ทำแน่นอนค่ะคือมันไม่ได้ 100% เพราะฉะนั้นมันมีแค่ลองกับไม่ลองทำกับไม่ทำได้กับไม่ได้ เวลาเราทำอะไรเราคือต้องจริงจังทำให้เต็มที่ทุกอย่าง
ชอบที่มาม่าเจ้าหญิงบอกว่าอยากทำอะไรต้องทำอยากลองอะไรต้องลองวันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่เราได้ลองแล้วก็ได้ลงมือทำแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ็มปวีพัชรวรรณานะคะ เคยผ่านการประกวดนางงามมา Miss Universe ปี 2013 แล้วก็ Miss Grand ลำพูน ได้รองอันดับ 2 ตอนนี้ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่
พี่ว่าสวยสวยต้องสวยแหละได้เข้ารอบมาขนาดนี้สวยแหละพอเจอแต่ละคนมีทั้งความเก๋ความเก่งความสามารถแตกต่างกันเยอะมาก
ต้องบอกว่ารายการ Sexy Mama เราเนี่ยมีสาวๆจากทุกสาขาอาชีพเข้ามาสมัครจริงๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อตังเม เป็นคนที่ทำอาชีพหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เป็นล่าม แล้วก็เป็นนายพิธีในการแต่งงานอีกด้วย แต่ละคนก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีจุดอะไรที่ตรงใจกับคณะกรรมการมากที่สุดค่ะ
มาม่าคนต่อไปนะครับ มาม่าอายครับ
ความรู้สึกที่เข้ามานั้นรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เรารู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา
พร้อมแล้วเชิญแนะนำตัวครับ
พี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาเพิ่นว่าห่าง อยากสิจูงแขนเพิ่นเข้ามาเบิงยังไม่กล้าแสดงออกยังไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ เนื่องจากเราเคยอยู่คนเดียวไลฟ์หน้ากล้องคนเดียว สนุก entertain
ลูกค้า มัชเมลโล่มัชเมลโล่ช็อกโกแลตไอศครีมลูกค้า กล้วยตากที่สุมักกินบ่
ขายออนไลน์อยู่เป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมก็คือเฮ็ดเพจชื่อเพจว่ามินิไอตันจางนั่นเองจ้า มื้อนี้ก้าวขาเข้ามาในรายการเซ็กซี่มาม่าเพราะอยากให้เขารู้ว่าอีสานมีดีจ้า มีหยังก็ต้องใส่ไปให้เบิดจ้ะตอนนี้ใส่มันเบิดแห้งสู่เขาหญิง
แล้วคิดว่าตัวเองมีความเซ็กซี่ตรงไหนอะคะ
อายก็เซ็กซี่ได้ในแบบของอาย ปากของอายเนี่ยเป็นปากที่เซ็กซี่มาก จับตาเบิ่งฉันไว้ดีๆ ถึงแม้ฉันจะบ่เป๊ะบ่ปัง แต่ฉันนี่ล่ะสิเป็นเซ็กซี่มาม่า